วันนี้ขอนำเสนอนิทานเรื่องผึ้งงานตัวจิ๋ว ณ ใจกลางป่าใหญ่อุดมสมบูรณ์มีสวนดอกไม้นานาพันธุ์ที่หอมบอนไปไกลมีเหล่าผึ้งน้อยกำลังทำงานอย่างขมักเขม้น เหล่าฝูงผึ้งงานพากันบินไปเก็บน้ำหวานจากเกสรดอกไม้หลากสีสันบ้างก็สร้างรังบ้างก็ดูแลตัวอ่อนแต่ละตัวต่างมีหน้าที่ของตัวเอง ท่ามกลางเหล่าผึ้งน้อยมีผึ้งงานตัวหนึ่งชื่อ บัส ที่ขยันขันแข็งมากกว่าใครๆ เพราะบัสตื่นเช้าที่สุด บัสชอบบินไปเก็บน้ำหวานก่อนใครและทำงานหนักจนดึกดื่นเพื่อนผึ้งตัวอื่นต่างชื่นชมในความขยันของบัส
โหถ้าฉันได้ความขยันจากบัสสักครึ่งหนึ่งน่าจะดีแต่ฉันชอบตื่นสายอผึงตัวหนึ่งบ่น นายก็ตื่นเช้าเช้าสิการตื่นเช้าคือกำไรชีวิตนะเราได้เห็นพระอาทิตย์ขึ้นก่อนใครเลย บัสตอบ
วันหนึ่งบัสบินไปเก็บน้ำหวานที่ทุ่งดอกไม้ไกลออกไปทางด้านทิศตะวันออกของรังบังเอิญเจอแมลงปอตัวหนึ่งกำลังถูกแมงมุมยักษ์จับและร้องขอความช่วยเหลือช่วยฉันด้วยจ้าใครก็ได้ช่วยฉันที่ฉันกำลังเป็นอาหารแมลงมุมยักษ์ แมลงปอตะโกนอย่างท้อใจ
แป๊บเดียวก็หลุดแล้วอดทนรอนะเพื่อนบัสบอกแมลงปอ
เร็วๆผึ้งน้อยฉันเป็นกำลังใจให้นะ แมลงปอพูด ในที่สุดแมลงปอก็หลุดออกมาได้ แมลงปอรู้สึกซาบซึ้งในน้ำใจของบัสถามว่าทำไมคุณถึงช่วยฉัน
เราก็เพื่อนที่อยู่บนโลกเดียวกันมันเป็นธรรมดาที่เราต้องช่วยกัน
ผึ้งน้อยนายช่างเป็นคนดีจริงๆนะ
เรียกฉันว่าบัสนะฉันเป็นผึ้งงานตัวเล็กๆรังอยู่ฝั่งโน้น บัสชี้ทางบอกรังให้แมลงปอ
ส่วนเราชื่อคอบนะบ้านเราก็อยู่ชายทุ่งฝั่งนู้นเรามาเป็นเพื่อนกันเถอะแต่ว่าวันนี้ฉันต้องกลับก่อนนะฉันถูกจับมาตั้งแต่เมื่อวาน
ได้ซิซิโชคดีนะคอบัสกล่าวลา
ขณะบินกลับบ้านแมลงปอรู้สึกประทับใจมากบินไปบอกเรื่องราวของบัสให้สัตว์ตัวอื่นๆในป่าฟังสัตว์ทุกตัวต่างชื่นชมในความดีและความขยันของบัส
เฮ้ยเฮ้ยผึ้งงานทุกตัวฟังมังนี้ตอนนี้รังของเรากำลังเกิดวิกฤตหนักเนื่องจากฤดูแล้งมาถึงแล้วปีนี้แล้งมากกว่าทุกปีด้วยทำให้ไม่มีดอกไม้เลยเราก็ปราศจากน้ำหวานมาเลี้ยงรังผึ้งงานขยันขยันหน่อยเสียงหัวหน้าผึ้งงานประกาศ แล้วเราจะทำยังไงดีนะนี่เราก็บินออกไปหาอาหารไกลๆแล้วยังไม่พอ นี่เราจะมาอดตายจริงๆเหรอบัสครุ่นคิดเพียงลำพัง รังเราจะไม่รอดแล้วพวกเราหาน้ำหวานไม่ได้เลยหน้าแล้งดอกไม้หมดทุ่งแล้วเฮอร์บัตถอนหายใจ
ใครบอกว่าหมดทุ่งละบัดฉันมีดอกไม้ให้นายไปเก็บน้ำหวานนะ
บัตฟังดังนั้นตาโตทันที จริงๆเหรอไปกันเลยเพื่อน นายนี่มันพระเอกขี่ม้าขาวจริงๆ
ทั้งสองบินมาหยุดที่ดงต้นจานดอกสีส้มต้นใหญ่ๆเต็มไปหมดนี่ไงบัดดอกจานเต็มไปหมดเลย นายสามารถเก็บเท่าไหร่ก็ได้แต่แค่บินไกลหน่อยนะบัดกับเขาพากันเก็บน้ำหวานจากดอกจานอย่างตั้งใจ
เดี๋ยวพรุ่งนี้ฉันจะมาเก็บใหม่นะวันนี้พอก่อนคอ
ได้สิสิงั้นเราแยกย้ายกันกลับบ้านนะสิ้นประโยคขอบก็บินกลับบ้าน รุ่งอรุณตอนเช้าไก่ป่ากำลังขันอย่างตั้งใจบัดผึ้งงานตัวน้อยและเพื่อนๆพากันออกไปเก็บน้ำหวานแต่เช้าที่ดงดอกจานทั้งหมดพากันขมักเขม้นมาก อ้าวบัดเก็บได้เยอะไหมวันนี้โทษทีนะวันนี้ฉันมาช้า คอบกล่าว
วันนี้ได้เยอะเลยล่ะเออฉันขอบใจนายมากๆเลยที่ช่วยชีวิตหลายๆตัวในรัง บัตพูด
ไม่เป็นไรหรอกบัดนายก็เคยช่วยฉันไว้และเราก็เป็นเพื่อนกัน และทั้งสองก็มักจะออกไปเล่นด้วยกันบ่อยๆมิตรภาพระหว่างงอผึ้งงานตัวน้อยกับแมลงปอก็เป็นสัญลักษณ์แห่งความรักที่มีให้กันตราบนานเท่านาน และวันนี้นิทานก็จบลง